งามไส้ละครับผู้ใหญ่บ้านทำซะเอง ลักลอบขุดดินในเขตป่าสงวน เจ้าตัวนะแจ้งว่าซื้อที่ดินจากคนครอบครองมาแล้วทำมาหลายวันไม่เห็นมีใครร้องเรียนอะไรเลยในขณะที่กำนันก็โวยว่ารู้สึกท้อใจมากเลยสำนักงานป่าไม้ในพื้นที่ไม่ยอมเข้าตรวจสอบ คือผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมาว่ามีการลักลอบขุดดินในเขตป่าสงวนบริเวณเขาตาเคียงบ้านเหมืองแร่ ถนนสามแยกน้ำเป็นครับเหมืองแร่หมู่ 4 ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ทีนี้ก็ลงไปพื้นที่ตรวจสอบนะเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยถูกแผ้วถางตัดไม้จนเฮี้ยนเตียนไปหมดเลยโล่งไปถึงตีนเขานู่นน่ะ มีรถแบ็คโฮสีเหลืองจอดอยู่ในบ่อดินขนาดใหญ่ ด้านข้างนะครับยังมีการพบรถบรรทุก6ล้อจอดเรียงรายอยู่ด้วย โดยที่คนขับรถบรรทุกในตอนนั้นนะเขากำลังพักกินข้าวกันอยู่แล้วก็มีผู้หญิงที่ทำหน้าที่จ่ายตั๋วให้กับรถบรรทุกที่วิ่งเข้าออกพื้นที่ ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเป็นระบบเรียบร้อยเลยนะทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็ได้ติดต่อไปสอบถามยังผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยมันเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของบุคคลหนึ่งซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้ทำการซื้อที่ดินดังกล่าวแล้ว ก่อนที่จะนำรถแบ็คโฮมาขุดดินใส่รถบรรทุก6ล้อเพื่อที่จะไปถมที่อีกจุดหนึ่งครับ ก็ทำมาหลายวันแล้วไม่เห็นมีใครเรียกร้องอะไรเลยไม่เห็นมีใครร้องเรียนอะไรเลย ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกมาแบบนั้นทีนี้นายธรรมศักดิ์ครับเขาเป็นกำนันตำบลน้ำเป็นเขาบอกว่า ตอนเนี้ยตัวเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ยังไม่ทราบเรื่องดังกล่าว แต่ขอยืนยันเลยว่าพื้นที่หมู่ 4 ตำบลเขาตาเคียงเนี่ยนะยังคงเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติตามพระราชบัญญัติในปี 2484 แม้ว่าจะมีการสำรวจเพื่อออกโฉนดชุมชนในอดีตก็เหอะแต่ก็ยังไม่มีการอนุมัติครับก็ทำให้ถือว่าพื้นที่เนี่ยยังอยู่ในสถานะป่าสงวนแห่งชาติ การครอบครองเพื่อทำกินในเขตป่าสงวนสามารถทำได้นะในกรอบของกฎหมาย แต่ว่าการขุดดินไปขายเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำผิดอย่างชัดเจน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงกล้าละเมิดกฎหมายแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะสำนักงานเขตป่าไม้ระยอง1น่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ก็ยังไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบหรือจับกุมอะไรเลยเอ๊ะอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่เหรอ เขาบอกว่าผมรู้สึกเหนื่อยใจและผิดหวังอย่างมากเลยครับในฐานะผู้นำตำบลอันนี้คือกำนันธรรมศักดิ์กล่าว ก็ทั้งนี้นะกำนันตำบลน้ำเป็นเขาระบุว่าจะรีบปรึกษากับนายอำเภอเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ความยุติธรรมต่อพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติต่อไป แหมดูเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้านจะตังเยอะนะเนี่ยจ้างรถจ้างอะไรมาหลายคันขนาดนี้ แต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกมาว่าไม่เห็นมีใครจะมาร้องเรียนอะไรเลยมันใช่ไหมฮะจะเป็นต้องร้องเรียนหรือเปล่าหรือว่าเรื่องแบบนี้เขาไม่ค่อยรู้กัน อ่ะก็ประมาณนี้สวัสดีครับ